อ่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ จากกันเฮาขึ้นมาจากลำปะทาวแล้วก็ มีอันหนุ่มอ๊อบนี่แหละครับขึ้นมาเฮ็ดครัวปลาแล้วก็สิมื้อนี้สิ เพิ่นว่าสิเอาเมนูอิหยังบ่ฮึว่าเมนูหยังมื้อเนี่ย
ก้อยปลาครับก้อยปลา
ก้อยปลา
ไม่
เบิ่งการคั่ว
ลาบ ลาบปลาเนาะบ้านเฮา
เบิ่งการคั่วปลาของเพิ่นเด้อบัด
ก้อยเกี๊ยดครับก้อยเกี๊ยดก้อยเกี๊ยดก้อยเกี๊ยดก่อนเดี๋ยวผมบัดนี้ก้อยเกี๊ยดแล้วผมจะฟักได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง
ไปเลยกดติดตาม ต่อไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิ ถ่ายเบิ่งเป็นระยะระยะดอก ปลาที่ว่าเห็นนี่เห็นหน่อยๆว่าแม่นะครับเนี่ยอันนี้แบ่งให้พี่ให้น้อง ไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เขาเดี๋ยวท่านี้เขาเอามาเฮ็ดกินกันครับ
หลังจากแบ่งกันแล้วครับ
โอ้เขียดบ่ห้องยังยังยังย้ำนี่วะ เดี๋ยวคนนึงครับคนนึง
เออ ตามฟังว่าอย่าง
เขียงเบี้ยอันเดียวที่เขียง
ห้องแม่
ที่ไปยังเบิ้งเขาจะสองสามตัวก็ได้นะ
เนี่ยก็ยังว่านนะเดี๋ยวกูตั้งกล้องเบิ่งว่า ช่องเนาะ
เสียงฝนเหรอเนาะ
คนละ บู <laughs> มาแห้งนี่แม่ติ ฮะ ผมเอานี่แหละ ฝากให้
เสียงน้องเลยโอ้ยเสียงนั่นไหมที่ผมเอามา เสียงไม่ไหม
กลัวมันฟังอยู่บ่วะแย่ให้ปะ
ไปพี่น้องหลังจาก ปลาที่เขาหามาได้ครับ เขากลับมาขอดเกล็ดเรากันแรก ไปพี่น้องเบิ่ง ระบบแรก แรกครับพี่ดังนะครับแหล่สองคนแหล่ซอยกัน นะครับ เขาแหล่เสร็จแล้วเขาก็สิฟักเลยครับไป แหล่เขาก็แยก หัวตัว ไว้ แยกขี้ไว้
ไม่มก
ครับเอา เครื่องในเอาขี้มันไว้หมกอีกทีนึง ทุกอย่างเลย บ่มีถิ่มเลยครับ ทุกอย่างต้อง ของมัน หาบ่ได้บ่ง่ายนะครับ ต้องเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ ที่สุดครับ กินได้ทุกส่วนนะครับ
ว้าว
จังน้อยกัน วันนี้กันแล้วเสร็จแล้วก็จะฟักเลยครับเดี๋ยวจังน้อยครับ
น้ำรส
นะ ฟักให้เขาเบิ่งเลยเนาะ
น้ำรส ท่าเพิ่นใส่เนาะ
นี่ไก่ตีนผมนะ เอาไหม
เอาแล้ว
นะครับฟักเสร็จแล้วมานี่ปั้นใส่บักนาวนะครับมดแดงหายาก นะเดี๋ยว ปั้นน้ำออก ปั้นให้น้ำออกจังค่อยไปปรุงครับ จังค่อยบัวขาว เห็นไหม
เอาเลย
เอาพี่น้อง คนเดี๋ยววันนี้ชิมใส่เปียกบักนาวเลยครับ เปียกบักนาว จับหลายพี่น้องลาบปลา ขาวสวย
น่ะอันนั้นใส่เขาอยู่ ฮ้อนๆ เขายังฮ้อนๆ
เสียบหลายบ่เสียบบ่บ่
แซ่บครับแซ่บ แซ่บดีครับรับประกันไหม ผักกับพร้อมแล้ว นี่กินข้าวกับ ก้อยปลายำแลง มาเด้อพี่น้องกินข้าว ตักใส่จานมาดีมั้ย
ชิม
ชิม
บ่บ่หาแบบกูบ่เห็น บ่กูบ่แล้วบ่
โจ้เด็ดมาจากใบ ลองกล่องมัน หาใช้ไฟแจ่งดีว่ะ คืออยู่
แต่บ่ได้ใส่ปรุงบ่ได้ปรุงหอมบ่
พี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมว่ามาทักทายพี่น้องตอนเลี้ยงนะครับปลาหลังจากที่เขาหามาได้แล้วกลับมาก้อยนะครับ ครับมึงก้อยปลา ก้อยปลาแล้วก็ ไข่มันกับบ่ได้ถิ่มนะครับไข่มันกับเอาว่าอุหน้าแล้วอุไข่เจียวแล้วอุ แซ่บๆครับผมชิมมันแล้วผมชิมอีก ปูไข่ปลาครับ
แซ่บแฮง
แซ่บพี่น้อง แซ่บแห้ง เอาลับ มือนึงอุยปลานี่ลับ มันคำเข่ากับหัวครับไม่ต้องปั่นเลย
ปั่นใหญ่ๆทุบเปๆแล้วก็ไอ้ เป็นพงน้อยๆแล้วก็ คุยเอาบัด หมดเท่านั้น
นาลาวาคำเข่าเงี้ย
ทุบเป
ลูกโดดความนี้พี่น้อง
ครับครับครับสุดยอด
ในนี่มีลูกโดดความเนี่ย
สุดยอด แซ่บก็เคยแซ่บก้อนเขียวก้อนมันบ่
ครับ
เขียวก้อนนี่ก็ถือว่าแซ่บแล้ว แต่ว่าวันนี้ยังแซ่บครับ มันก้อนนี้มีบักหอยก้อยบักหอย
หมดก่อน
ก้อยบักหอยค่ะ
หมดก่อนก้อยหอยค่ะ วันนี้ก้อยหอยวันนี้ มีแต่ปลา กระปูไข่โอ้ยยังแซ่บเลยพี่น้อง
มันกินหยังน่ะอิหยัง
อันนี้ก็อ้อมปลาขาวนะเห็นบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน กินข้าวครับนมอับคนกันคว้าแล้วก็ยากๆครับ เป็นหน้า เป็นร้านกันครับ มันนี่ก็เป็นยกสลุงของเราล่ะ มาพี่น้องกินข้าวพร้อมกัน เอาเกี่ยวน้ำพี่น้อง
คุยพวกพี่น้องรู้ว่าแซ่บบ่แซ่บอะ
เกี่ยวน้ำคุย เกี่ยวน้ำตอนนี้กับลาบปลา
ท่านเดียว มีไฟบ่
ข้าวเหนียวครับยังไง ลูกโดดความ
กูแทงกล้องเนียน อันหามันฝ่า <laughs> ยกมาหากูอยู่หรอกหาเฮ้ยมึงอยู่ซื้อรถ มาแล้วครับสมาชิก แม่ครัว
ลงมือลงมือ
เอ๊ะเอาอะไรคือมีหน่อยเนี่ย
เวลาไปขวด
ขวด
ขวดใส่น้ำไหม
สดเนาะ ใส่ช้อนสดเอา
แซ่บพี่น้อง
เอาไปแซ่บๆไป
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บปากกันมันแซ่บหลายมัน
ถือว่าแต่ลาบไปช่วยบ่ ก้อยปลาตองตอนนั้น อาหาร สามน้อยห่อ แซ่บ
ถั่วฝักยาว
ใช่
ตัวเป็นตับ
มันยาวหอมเม็ดนะ
ยาวสุดท่านไหน เอาพี่น้อง พี่น้องมาเขาเอิ้นอย่างเอิ้นมาอย่างไง ถั่วฝักยาวครับ ยาวอีหลียาวสมชื่อ
ฝักยาว
เราไม่กินกับ
ผมลองมาเป็นผู้มาผมครับ กินยังไหม
จะทำแล้วนะ
ปูไข่ปลา
เอา
นี่ครับมัน
ขอน้ำใส่
ปูไข่ปลาพี่น้อง
ไม่กินก่อน
เป็นได้เขากินมั้ยเนี่ย
มันจะขึ้นแบบรสชาติ
ไปจ้ะ
ไป ให้จบนะ
ไปเลย ไปว่ามันสิหลาไปธรรมดาธรรมชาติของบ้านเขา ไปนั่นเลยไปแบบธรรมชาติเลย ว่าไปเลยเรา ลักท้ายเอาดอกกินน้ำรส
ครับตอน
กำลังเราเอา ก้อยปลาไปเฮ็ดสุก เสีย มันมีทั้งดิบทั้งสุกพี่น้อง
นัวนัวนัว
เขาจะกิน เขากินทั้งดิบๆสุกๆครับ หมอว่ากินได้ แต่กินดิบเลยมันจะเป็นนั่นเขาเลยกินดิบๆสุกๆ นัวพี่น้องนัวดี
น้ำไม่ใส่
ก้อยปลาดิบก็แซ่บไปแล้ว นี่ หน้าแล้วเอาไปที่มันสุก แล้วก็ ปรุงเพิ่มให้มันเพิ่มน้ำเข้าไปใส่ปลาแดกเข้าไปอีก
อ่า
นัวดีครับ
ใช่ ที่บีบออกก็ใช่ไหม
มาไหม
ทำหมด
ผักเนาะผัก
ว่าคำแสดงก็
ผักใส่ครับ
เดี๋ยวแต่
ผักใส่คุย ลาบปลา ลูกโดด ทั้งขมทั้งเผ็ด แซมกันเนาะ
นี่ไงเขามาก
มาบ่ได้ <laughs> มันมาบ่ได้ โอเคครับ จำได้ไหม
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกับครอบครัวกันลาไปก่อนนะครับ ขออนุญาตกินข้าวต่อนะครับสวัสดีครับ
นะเรา
อ่ะอยู่บ่ได้รับ
น้ำปลาไหม น้ำปลาไหม
เตรียมตัวอยู่
น้ำหน่อยครับ